คุณแม่เป็นเนื้องอกในมดลูกทานได้ค่ะ แต่ยุ้ยต้องขอดูนิดนึงว่ามันเป็นลักษณะแข็งหรือว่าอ่อนนะคะ เนื้องอกนี่จะไม่การันตีผลนะคะ อยู่ที่ บุคคลนะคะ ถ้าไปซาวมาแล้วนะคะ อัลตราซาวมาแล้วว่ามันเป็นก้อนใหญ่และมีลักษณะแข็ง แข็งแบบก้อนนิ่วเลยเป็นก้อนไขมันแข็งๆอย่างนั้นนะคะ มันจะไม่สามารถละลายออกได้นะคะ ถ้าสมมุติพี่ซื้อให้คุณแม่ทานนะคะ ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีแม็กซ์สุดขอหนึ่งปี
อืม
ถ้าสมมุติมันไม่ลงแม้แต่เซนเดียวเลยนะคะ ไม่ลงแม้แต่เซนเดียวไม่ยุบไม่อะไรเลย แบบนี้แสดงว่าก้อนเนื้องอกของคุณแม่ที่อยู่ในมดลูกเนี่ย มันแข็งมันเหนียว
อืม อ่า
นะคะ ไม่สามารถขับออกได้หรือละลายออกไปได้ ก็ต้องผ่าตัดอย่างเดียว หลังจากผ่าตัดเสร็จให้แผลหายก่อน แล้วกินภู่หลานล้างพิษในเลือดได้เลย แต่ในอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นก้อนเนื้อที่ไม่ได้แข็งไม่ได้เหนียวมาก
อืม
มันเป็นแค่ก้อนไขมันเหลวๆเพิ่งก่อตัวนะคะ หนืดๆนะคะ เหมือนน้ำเฉยๆเป็นก้อนเล็กๆนะคะ มันละลายออกมาได้ อย่างลูกค้ายุ้ยหลายคนค่ะ ถ่ายรูปมาเลยนะคะ มดลูกอ่ะ ก้อนเนื้องอกหลุดออกมาตามกับเมนอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็หลายเคสเหมือนกัน บางคนเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะ เป็นเลือดเก่าๆ เลือดเสียดำๆ หลุดออกมากับรอบเดือนแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้ามันขับออกได้นะคะ ภายในหกเดือนถึงหนึ่งปี ก็ทานต่อ แต่ถ้ามันขับออกมาไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ต้องไปผ่าเนาะ อันนี้ไม่การันตีผล แล้วก็เนื้องอกมดลูกเนี่ย ก็ขอเลี่ยงของของหมักดองด้วยนะคะ พวกอาหารทะเลต่างๆ พวกนมวัว หรือแม้นมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองหรือโปรตีนสกัดต่างๆ มันจะทำให้มดลูกร้อนเนาะ ก็พยายามอย่ากินน้ำเต้าหู้เยอะ น้ำเต้าหู้เนี่ย ถ้ากินเยอะนี่จะจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกด้วยนะคะ มันเพิ่มฮอร์โมน น้ำมะพร้าวเหมือนกันนะคะ
อืม
นานๆกินทีได้ไม่เป็นไร แต่ถ้ากินแบบบางคนกินน้ำมะพร้าวทุกวัน
อืม
ผิวใสอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เลือดแข็งแล้วมดลูกมันมีปัญหาก็คือฮอร์โมนมันขึ้นนะคะ